โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติที่เวมบลีย์นะครับทีมชาติอังกฤษจะเจอกับทีมชาติ <coughs> เบลเยียมครับอังกฤษของแกเรตเซาเกตเนี่ยนัดที่แล้วแพ้บราซิลมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับตัวหลักๆก็ตามคาดนะครับประตูน่าจะยังเป็นพิกฟอร์ดครับเกมรับอาจจะต้องใช้จาเรตควอนซ่าไปเลยครับเพราะว่าไคลวอลเกอร์เจ็บไปแล้วนะครับ คู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นสโตนกับแม็กไกวครับทางซ้ายอาจจะต้องใช้โจโกเมสด้านกลางเนี่ยคอบบี้ไมดูอาจจะได้สตาร์ทเล่นกับดีคันไรท์เลยนะครับแนวรุกนำโดยจูดเบลลิงแฮมส่วนตัวบนเนี่ยมาคัสแรดฟอร์ดจารอดโบเวนเอวานโทนี่นะครับน่าจะเป็นสามคนที่ได้ลุ้นออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนกันครับในขณะที่เบลเยียมก็บุกเสมอไอร์แลนด์มา ศูนย์ศูนย์ นะครับโดมินิเก้เทเดสโกกุนซือเนี่ยก็แม่ไม่มีเควินเดอบรอยอย่างที่ทราบกันนะครับตัวหลักๆก็โทมัสคามินสกี้น่าจะเป็นประตูตัวจริงคืนนี้นะครับที่เหลือก็โทมัสมูดิเยวัลฟาสที่เราคุ้นหน่อยนะครับแดนกลางก็ยูริติลิมันส์อามาดูโอนาน่าแนวรุกก็นำโดยโยอันบากาโยโก้นะครับตัวจี๊ดจาก พี เอส วี ครับทางซ้ายเป็นเชนมี่โดกูจากแมนซิตี้นะครับแล้วก็หน้าเป้าโรมาลูลูกากูครับเจอกันถ้าเอาเกมสำคัญคือบอลโลก สองพันสิบแปด เจอกันในนัดชิงอันดับสามนะครับตอนนั้นเบลเยียมชนะ สองศูนย์ แต่ว่าล่าสุดจริงๆก็คือเนชั่นลีก สองพันยี่สิบ ตอนนั้นบ้านใครบ้านมันนะครับอังกฤษชนะ สองหนึ่ง เบลเยียมชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองอังกฤษเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆอังกฤษถือว่าเสียฟอร์มเหมือนกันครับกับการแพ้บราซิลคาเวมบลีย์เลยครับในขณะที่เบลเยียมก็ไม่ถึงกับดีนักในการบุกไปเสมอไอร์แลนด์ที่ดับลินนะครับคือพี่เจตมองว่าการไม่มีเควินเดอบรอยนี่แม่มิติเกมการเล่นหายไปเยอะครับยังไงก็ยังชอบอังกฤษมากกว่าครับน่าจะคืนฟอร์มด้วยการเบียดชนะเบลเยียมได้ในคืนนี้นะครับให้เชียร์อังกฤษเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย